สวัสดีครับ วันนี้ชลินไม่ได้เข้าครัวแล้วครับ วันนี้ชลินพาไปดม ไม่ใช่ไปอมนะ ไปดม อันนี้ก็เป็นคลิปที่สองนะที่ที่พาไปแบบรีวิวน้ำหอมนะฮะอันนี้ก็วันนี้ก็จะมีNarciso นะฮะ มี Dolce Gabbana บ้านเราก็เรียกสั้นๆว่า ดี แอนด์ จี นะฮะอันนี้ส่วนมาก Dolce Gabbana น่ะมันจะดังรุ่น Light Blue แต่วันนี้พอดีชินไม่มีตัว Light Blue มามาให้ลองนะเอ๊ะรู้สึกว่ามี Light Blue ตัวใหม่ Light Blue The Sun นี่นี่ นี่ Light Blue The Sun ก็มี Dolce ชื่อลูกไม้ นี่ Dolce and Gabbana นะฮะ Dolce and Gabbana นี่เป็นน้ำหอมจากประเทศจำไม่ได้ อังกฤษ คือตัวนี้จริงๆมันมันทำหลายที่นะ Dolce and Gabbana มีสเปน มีฝรั่งเศส มีอังกฤษ มีแล้วแต่รุ่นแล้วแต่แบรนด์ด้วยเนาะ ถ้าอย่างตัวตัวรุ่นใหม่ อันนี้ทำที่ฝรั่งเศสอันนี้ทำที่ฝรั่งเศส แต่ว่าก็จะเป็นน้ำหอมโซนยุโรปทั้งหมดนะฮะ ถ้าใครที่พูดถึงน้ำหอม Dolce and Gabbana ส่วนมากจะนึกถึงแบบรุ่น Light Blue เนาะ มี Light Blue หญิง Light Blue ชายที่เป็นขวดยาวๆ สีฟ้าทรงทรงเดียวกับตัวเนี้ย จะเป็นสีฟ้า แต่นี้จะเป็นรุ่นรุ่น Sun Sun แปลว่าพระอาทิตย์ <laughs> แต่ไม่ใช่ไม่ใช่กลิ่นแบบร้อนแรงเหมือนพระอาทิตย์นะ กลิ่นมันจะออกแบบผลไม้ตระกูลส้มอ่ะ เออ ใส่แล้วรู้สึกแบบสดชื่นกระปรี้กระเปร่าดูมีพลัง กล่องอ่ะมันจะต่างกันนะฮะ แต่ข้างในข้างในมันเหมือนกันนะ อันเนี้ย สองอันเนี้ย ต่างกันแค่กล่องนะฮะ น้ำหอมที่เป็นกล่อง tester เนี่ย คือมันเป็นกล่องที่เอาไว้ให้สำหรับลูกค้าทดลอง หรือว่าบ้านเราสามารถเอามาแถมกันนะฮะ อย่างโปรโมชั่นซื้อในห้างสมมติว่าซื้อหมื่นสองแถมขวดนึงอะไรประมาณนี้ก็จะแถมเป็นกล่อง tester อย่างเงี้ย คือคุณสมบัติของน้ำอ่ะ น้ำหอมนะ คือเหมือนกันต่างกันแค่กล่องต่างกันแค่ packaging นะฮะ แล้วก็ตัวน้ำหอมกล่อง tester ที่เขาตัดมาขายกันเนี่ยคือน้ำหอมมันเต็มขวดนะ ไม่ได้ไม่ได้หมายความว่าน้ำหอมที่ใช้แล้วนะ อย่างตัว อ่าที่เราตัดเหมามาขายได้เนี่ย step มันก็จะมีประมาณนี้ สมมติว่าซื้อ rate ซื้อแสนหนึ่งอ่าอาจจะได้แถมประมาณ อ่ายี่สิบขวดยี่สิบห้าขวดเนี่ยแถมเป็นตัวกล่อง tester ฮะก็ตัดตรงนั้นมาเป็นกำไรมาขายนะฮะแล้วก็ถ้าลูกค้าธรรมดาทั่วไปมันก็คือไม่ได้ไม่ถึงอยู่แล้ว คือซื้อยิบย่อยมันไม่ได้ถึงอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าเคสเนี่ยเขาเรียกว่าซื้อเหมา ซื้อเหมาก็คือห้างสรรพสินค้าเขาให้ซื้อกันอยู่แล้ว ก็เขาเรียกว่าเป็นลูกค้าเหมาของของห้างชั้นนำต่างๆ ทั่วประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นเซ็นทรัลโรบินสันพารากอนนะฮะอันนี้เดอะมงเดอะมอลล์เราก็ซื้อเหมาได้หมดถ้ามันมีโปรโมชั่นนะอาจจะพ่วงโปรโมชั่นในเคาน์เตอร์บัตรเครดิตโน่นนี่นั่น ตัดเป็น gift voucher มา มันก็จะได้กำไรเป็นในส่วนของพวกนี้ ก็จะเอามาขายในราคาพิเศษพิเศษนะ อย่าง ซื้อในเคาน์เตอร์ ลด สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ อย่าง อย่างเราเป็นเจ้าเหมาซื้อมาขาย อันนี้อาจจะลด สี่สิบเปอร์ นี่ แต่ถ้าขายส่งก็จะถูกกว่านี้นะ ขายส่งก็ถูกกว่า ก็ให้คุณไปขายได้กำไร อันนี้ก็ตัดขาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยฮะ น้ำหอมโดยทั่วไปนี่ก็คือมันจะมีสี่ระดับเนาะ มันจะมี เอ่อ โคโลนนะ Eau de Cologne Eau de Toilette Eau de Parfum นะฮะ ก็จะมี perfume อีกตัวหนึ่ง perfume ล้วนๆเนี่ย มันไม่ค่อยมีมาขาย เยอะแยะมากมายนะเพราะมันแพงนะฮะ เป็นหัวน้ำหอม pure ๆ ใช้แต้มหลอดเล็กนิดเดียว ราคาเป็นหมื่นนะ แต่ถามว่ามันฟุ้งกระจายได้มากไหม มัน มันไม่มากเท่ากับตัวหัวน้ำหอมที่ผสมแอลกอฮอล์กับน้ำลงไป เพราะตัวนี้มันจะเป็นส่วนที่ทำให้กลิ่นมันฟุ้งกระจายออกมานะฮะ อันนี้เป็นตัวที่ทำให้ขับให้ essential oil หัวน้ำหอมมันระเหยออกมานะฮะ แล้ว บางคนก็ติดว่าใช้น้ำหอมต้องใช้แต่ perfume เท่านั้นอะไรประมาณนั้น จริงๆมันไม่ใช่ มันเป็นเหมือนค่านิยมที่ผิดๆอ่ะ น้ำหอมโดยทั่วไปเราขายกันอ่ะร้อยกว่ากลิ่นอ่ะ อ่า ประมาณ แปดสิบ กลิ่นอ่ะ มันจะเป็น Eau de Toilette อีก ยี่สิบ กลิ่นก็เป็น perfume อะไรประมาณนี้ เพราะว่าน้ำหอมเนี่ย เปรียบเทียบง่ายๆนะครับ สมมติว่าหัวน้ำหอมตัวเนี้ย เป็น perfume ก็จริงนะ แต่มันเป็นพริกหยวก พริกหยวกเนี่ยใส่ไปเป็นกำมันก็ไม่เผ็ด มันก็ประมาณนี้อยู่แล้ว แต่อันเนี้ยมันเป็น toilet แต่มันเป็นพริกขี้หนู ใส่เม็ดเดียวมันก็เผ็ดละ อันเนี้ย มันก็จะเป็นแนวประมาณนี้ฮะ คือ ชินจะบอกว่ามันขึ้นอยู่กับแนวกลิ่นและส่วนผสมฮะ อันนี้ ถ้าสมมติไปซื้อน้ำหอมกับพนักงานขายเขาบอกว่า กลิ่นแบบหอมบางๆที่กลิ่นแบบบางเบาคือบางเบาราวอากาศอะถ้าใครอยากได้กลิ่นติดทนนานก็ไม่ต้องนะฮะหากลิ่นที่มันเข้มๆหน่อย แต่ไม่ต้องฉีดเยอะฉีดกลิ่นเข้มๆบางทีมันปวดหัวนะ เจออากาศร้อนๆบ้างเราบางทีแบบออกไปกลางแจ้งอะใครใส่น้ำหอมกลิ่นแบบ หนักๆอะมันฉุนแล้วแล้วเวลาคนอื่นดมรู้สึกเหมือนมันทำร้ายคนอื่นทางอ้อมอะ <laughs> โอ้โหเขาเป็นลมเนี่ยอย่าอย่าไปใส่กลิ่นแรงประมาณขนาดนั้นฮะน้ำหอมกลิ่นไหนที่มันเข้มๆเอามาใส่ออกงานกลางคืนหอมนะเพราะอากาศกลางคืนมันเย็นใช่ไหมมันไม่มันไม่ทำให้น้ำหอมมันฉุนเกินไปฮะ อันนี้เรามาพูดถึงน้ำหอมกันต่อ อ่าเมื่อกี้ เมื่อกี้อธิบายชินบอกว่ามันจะมีเอ่อโคโลนโคโลนที่เป็นแนวเหมือน เหมือน Twelve Plus เหมือนอะไรที่ขายข้างล่างตลาดล่างทั่วไป ซึ่ง แนวของเอ่อตัวโคโลนอ่ะมันจะเป็น กลิ่นที่มันติดไม่ค่อยทนเท่าไหร่ แต่ว่าน้ำหอมเราตลาดบนมันก็จะมีทำเป็นโคโลนเป็นบางแบรนด์เหมือนกันฮะอย่างสมัยก่อนพวกทอมมี่ก็จะมีฮะประมาณนั้นความติดทนนานมาแล้วแต่แนวกลิ่นอย่างที่ชินบอก แล้วก็มันจะมีเอ่อ Eau de Cologne Eau de Cologne มันก็จะมี ระดับหัวน้ำหอมขึ้นมาอีกแบบหนึ่ง Eau de Cologne ก็จะประมาณ สามสี่ ชั่วโมงอะไรประมาณนี้ซึ่ง Eau de Cologne ส่วนมากไม่ค่อยทำกันนะ น้อยน้อยที่ที่ทำ Eau de Cologne ก็จะมีถ้าเป็น Bvlgari ก็จะเป็นตระกูลชานะ ชาขาว ชาเขียว ชาแดง ซึ่งถามว่าเป็น Eau de Cologne เนี่ยแต่ติดนานกว่า ติดนานกว่าตัว อ่ Toilette อีกนะ จริงๆ ขนาดไอตัว Bvlgari ชาแดงอ่ะ เป็นหัวน้ำหอมเป็น Eau de Cologne นะ แต่ติดนานกว่า Parfum เออ ดูดิซักผ้าได้กลิ่นยังอยู่เลยไหม หอมแบบสามบ้านแปดบ้านฮะ อันนี้ แล้วก็ลองลำดับที่สามก็จะเป็นตัว Eau de Toilette นะ Eau de Toilette นี่ฉันจะให้ดูคำว่า Eau de Toilette อ่า อันนี้มันเป็นนี่ Eau Toilette ตัวเล็กๆนะตัวเล็กสังเกตดูเวลาไปซื้อน้ำหอมนะแล้วมันจะติดหน้ากล่องแล้ว Toilette หรือว่า Parfum อ่า อันนี้นี่อาจจะเห็นง่ายกว่า นี่ เนี่ย อันนี้คือ Eau de Toilette ไม่ใช่ Toilet ที่แปลว่าห้องน้ำนะ Toilette ตัวน้ำหอมนะ ส่วนตัวหัวน้ำหอมเข้มข้นหน่อยก็จะเขียนว่า Eau de Parfum เนี่ยนะให้ดูนี่นี่นี่ไว้นี่จางนี่มองไม่ค่อยเห็นเอานี่กล่องนี้ดีกว่า นี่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 เห็นไหม Eau de Parfum ตรงนี้นี่ Eau de Parfum นะฮะ Eau de Parfum คือเข้มข้น เข้มข้นติดทนนานนี่แล้วแต่แนวกลิ่นด้วยเนี่ยเนี่ยแล้วก็ ตัวที่เข้มข้นสุดก็คือตัว Perfume ล้วนๆที่ชินบอกไปนะฮะ ตัวอ่า Eau de Toilette มันจะติดทนนานประมาณ หก ชั่วโมงนะฮะ แล้วตัว Eau de Parfum มันจะอยู่ที่ประมาณ แปด ชั่วโมงนะฮะอันเนี้ย แต่จริงๆ มันแล้วแต่แนวกลิ่นนะ บางทีแบบฉีดใส่เสื้อผ้าทิ้งไว้แบบวันสองวันมันดมดูกลิ่นมันยังติดอยู่นะฮะ แต่ว่าต้องสเปรย์ห่างสักฟุตนึงเวลาสเปรย์น้ำหอมมาสเปรย์ห่างสักฟุตปุ๊บปุ๊บแล้วเวลากดกดแบบมั่นใจนะอ่ามันไม่มีขวดที่ใช้แล้วนะทำไมฮะ กดแบบมั่นใจแบบปึ๊บปึ๊บแบบเข้าไปอย่างเงี้ย มันจะทำให้น้ำหอมอ่ะอ่า ตัวเขาเรียกว่าตัวจุกสเปรย์เนี่ยไม่เสียง่าย บางคนกดแบบกล้าๆกลัวแบบจึ๊กอะจึ๊กเงี้ย น้ำหอมมันย้อย มันซึมมาตามคอขวดนะฮะนี่ มันก็จะทำให้หัวน้ำหอมตัวหัวสเปรย์มันเสียง่ายเราฉีดน้ำหอมกดแบบมั่นใจเลยครับปึ๊บปึ๊บแต่ว่าเล็งดีๆนะ ดูไอ้จุกสเปรย์เดี๋ยวมันเข้าตานะ ฉีดปึ๊บปึ๊บมันฉีดแบบซอกคออะไรประมาณนั้นเออ เวลาแฟนมาใส่ซอกคอเงี้ยจะได้แบบดูฟิน ฟินเล่ฉีดก่อนนอน จริงๆบางคนชอบฉีดน้ำหอมก่อนนอนนะฉีดแบบก่อนก่อนนอนหลับเลยอ่ะฉีดเสร็จที่นงที่นอนแล้วโอ้มีความสุข คนเขารักน้ำหอมเนาะก็อย่างว่าบางคนมีน้ำหอมเป็นร้อยขวดนะฮะอย่างบางทีเราเห็นน้ำหอมคนสวยๆฮะมันก็แบบมันดูเป็นอะไรที่มันมีคุณค่ามากกว่าน้ำหอม คือคือบางทีไม่ได้มองที่กลิ่นอย่างเดียวนะมองที่ขวดนะบางคนแบบว่าไม่ได้ชอบไม่ได้ชอบไอ้กลิ่นนะแต่ชอบขวดก็ซื้อไปสะสมนะ แล้วก็มาพูดถึงน้ำหอม Dolce and Gabbana บ้าง นี่ นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้ อันนี้ Dolce The One Dolce The One เนี่ย หัวน้ำหอมเป็น Eau de Parfum นะฮะ กลิ่นมันจะหอมประมาณไหน นึกถึงแบบดอกไม้ราตรีอ่ะ มันประมาณพวกดอกกระดังงาอะไรประมาณนี้โบราณไปไหม มันก็ดูไม่โบราณนะกลิ่นมันจะแบบดูเป็นเหมือนคุณหญิงคุณนายฮะ ดูไฮโซ มีชาติตระกูลหรูหราม้าเห่าฮะ อันนี้กลิ่นเนี้ย ผมว่ากลิ่นมันจะเป็นเหมือนคู่แข่งของ Dior Dior J'adore Eau de Parfum อ่ะ เนี่ยนี้ดีเลย แต่ถ้าใครที่ไม่ชอบแบบว่าหอมเวอร์วัง ไม่ชอบหอมเวอร์วังมากเขาจะมีเวอร์ชันที่เป็น Eau de Toilette เนี่ย Eau de Toilette จะหอมสบายๆ แต่ส่วนตัวชินชอบน้ำหอมที่เป็น Eau de Toilette นะ คือใส่แล้วมันแบบสึกมันหอมแบบดูผ่อนคลายอ่ะ แล้วก็มีตัวนี้ มี The One ผู้หญิงไปแล้วใช่ไหม ผู้ชายใช้ได้นะ คือคือจะบอกว่าไม่ผิดนะ น้ำหอมผู้หญิงส่วนมากบางที น้ำหอมผู้หญิงบางทีผู้ชายซื้อไปใช้เยอะนะน้ำหอมผู้ชายผู้หญิงซื้อไปใช้เยอะก็มีฮะ อันนี้มันแล้วแต่ความชอบของแต่ละคน แล้วแต่ละผิวคนใส่แล้วไม่เหมือนกันนะ มันขึ้นอยู่กับฮอร์โมนนะฮะ อย่างสมมติว่าคนที่ทานพวกเครื่องเทศเยอะๆส่วนมากจะเป็นตะวันออกกลาง เขาจะมีกลิ่นที่กลิ่นผิวเขาที่แรงหน่อย เวลาใส่น้ำหอมเขาต้องใช้ใช้กลิ่นที่มันมีความแบบเข้มข้นอ่ะ เออ ความหนักความแน่นของหัวน้ำหอมอ่ะ ซึ่งบางทีมาใช้บ้านเรารู้สึกฉุนไปอะไรประมาณนี้ แต่ถ้าอย่างผิวคนเอเชียส่วนมากไม่ค่อยมีปัญหากับการใส่น้ำหอมเท่าไหร่นะฮะ เพราะว่าเราไม่ได้กินอาหารเครื่องเทศหนักขนาดนั้นพัดลมเข้าตา ห้องไม่ได้ติดแอร์อ่ะ แล้วก็มาพูดถึงตัวนี้ อันนี้ Dolce The One The One ผู้ชายนะ สังเกตดู ชินจะมาบอกเทคนิคเล็กๆน้อยๆให้ฟังว่า บางทีเราสังเกตน้ำหอมนะ สังเกตสีของน้ำหอมน่ะ อันไหนที่มันเป็นสีแบบออกเหลืองๆ น้ำตาลน้ำตา ติดนานโคตรๆพูดเลย ติดนานมากคือมันเป็นเหมือนน้ำหอมโบราณเนาะพูดตรง มันเป็นเหมือนน้ำหอมโบราณอะ กลิ่นนะ เป็นกลิ่นที่มันนึกถึงแบบผู้ชายที่แบบ adventure ลุยๆหน่อย ดิบเถื่อน ดิบเถื่อนอะไรประมาณเนี้ย แต่บางคนก็ชอบนะ ใส่ออกงานใส่ไปเที่ยวเนี่ย กลิ่นมันจะแบบดูเป็นผู้ชายหนักแน่นนะเออ นะ ดูมีตังค์ <laughs> ตังเหนียว ตังเหนียว ส่วนตัวนี้ อันนี้ Dolce The Grey ตัวใหม่ ไม่ใช่เกย์นะ The Grey The Grey นะ The Grey ตัวนี้คือกลิ่นมันจะ soft กว่า soft กว่าตัวนี้ soft กว่าตัววันตัวนี้ อารมณ์เหมือนวัยรุ่นกว่า หอมแบบใสๆสะอาดหน่อยฮะ ใสๆใสๆเมียเจ้าอยู่ใสอะไรประมาณนี้ แล้วก็มีนี่ นี่นี่นี่ นางเอกของวงการ Narciso อ่านว่า Narciso นะนี่ตัวนี้เนี่ยน้ำหอมที่เขาดังมาจากพวกชุดเสื้อผ้าของ Narciso เหมือนกัน จริงๆมันจะมีตัวที่ขายดีสุดจะเป็นสีชมพู แต่แปลกนะ คืออันนี้อันนี้บางทีตอนที่ขายน้ำหอมใหม่ๆแล้วก็สับสนกัน น้ำหอมขวดสีชมพูแต่กล่องเป็นสีดำนะฮะ น้ำหอมขวดสีดำแต่กล่องเป็นสีชมพู ก็มีนะฮะอันนี้ คือตัวนี้หัวตัวนี้มันจะเป็นหัวน้ำหอมที่เป็น Eau de Toilette นะฮะ แต่อย่าไปซีเรียสนะ จะจะบอกว่า Eau de Toilette ของตัวนี้ติดทนนานมากนะฮะ ติดแบบ ซักผ้าแล้วกลิ่นยังอยู่ แล้วหอมมันสบายกว่า กลิ่นมันหอมแบบบางๆ ดูสบายใจหน่อยฮะ ดูแบบ มีสกุลชาติผู้ดีผู้ดีอะไรประมาณนี้นะ เวลาได้กลิ่นแล้วนึกถึงแบบ แนวแบบอ่า อันนี้แบบแอปทักษะออนอะไรประมาณนี้ เออ ดูสวยหน่อย ดูสง่า ส่วนตัวนี้ อันนี้เป็นรุ่นใหม่ อันนี้ Narciso Rouge เนี่ย ก็บ้านเราเรียกสั้นๆว่าเต๋าแดง คือง่ายๆขวดเป็นทรงเต๋าใช่ไหม มันจะมีสีขาว สีครีม แล้วก็มีสีแดงเนี่ย มีสีดำด้วยนะ แต่สีแดงเป็นรุ่นใหม่ อันนี้ Narciso เต๋าแดงนะฮะอันนี้ เต๋าแดงเนี่ย ดูสี ดูสี สีแดงนี่คือมันบ่งบอกถึงความเร่าร้อนนะ เวลาใส่แล้วมันจะแบบดูเหมือนผู้หญิงแล้ว สวยเซ็กเอ็กแปลกอะไรประมาณนี้ฮะ หอมติดทนนะ มันเป็น Eau de Parfum แต่ว่ามันไม่ได้ฉุนเวอร์วังนะกลิ่นนะ ไม่ได้หอมแบบปวดหัวนะ ขายดี ส่วนอันนี้ อันนี้จะเป็นตัวใหม่ Dolce The Only One นะ Only One หัวน้ำหอมเป็น Eau de Parfum เหมือนกัน หอมแบบนึกถึงพวก ดาราฮอลลีวูดอะเซเลบอะไรต่างๆอะไรประมาณนี้ฮะ ตัวนี้ไม่เสียดายไม่มีไม่มีขวดให้ดูอ่ะมันแกะไม่ได้เป็นกล่องซีลอ่ะ อันนี้เขาเรียกว่า Dolce รุ่น Floral Drop Floral Drop มันจะเป็นขวดที่เป็นฝารูปดอกไม้ รูปดอกไม้สีขาว อันนี้เป็น Eau de Toilette หอมเหมือนแบบ อ่าเขาเรียกเหมือนฝนตกใหม่ๆ แล้วมันเจอกับพวก อ่า น้ำค้างที่มันอยู่บนยอด ใบไม้ใบหญ้าอะไรประมาณนี้จะเป็นแนวนี้ อันนี้จะเป็นตัวที่เป็น Eau de Parfum อันนี้จะเป็นสีเขียวใสนะฮะ ขวดมันจะเป็น อันนี้เป็นเขียวขุ่นนะอันนี้จะเป็นเขียวใส เขียวใสนี่มันจะแบบสดชื่นนะฮะ อันนี้จะออกแบบ สปอร์ตกว่า สปอร์ตกว่าตัวนี้ อันนี้จะบางๆ ตัวนี้จะเป็น เอ่อ Dolce Garden นะฮะ Dolce Garden Garden รู้สึกว่ามันจะเป็นฝาสีดอกไม้สีม่วงนะนี่ Garden นี่ออกกลิ่นแบบมะพร้าวมะพร้าวนิดนึง <laughs> นะอันนี้ออกกลิ่นแบบฮาวายฮะอันนี้ จะเป็นแนวนั้น ก็เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวชินจะพาไปดูกลิ่นอื่นๆนี่มีอีกเยอะแยะนะครับ ยังไม่ได้รีวิวหมดนะ พวก ซี เค อะไรมา ซี เค ก็เป็นน้ำหอมที่ บ้านเราขายดี บ้านเราขายดี แต่เมืองนอกมันถูก <laughs> ของนอกของถูกบางทีเขาไม่ค่อยใช้เท่าไหร่นะฮะก็ถ้าตลาดบนเป็น Bulgari อะไรประมาณนี้จะเป็นอีกแนวหนึ่งน้ำหอมก็จะมีหลายระดับขึ้นไปนะก็เหมือนเสื้อผ้าเนาะ ใครที่แบบว่ารวยรวยแล้วมีตังค์แล้วก็อาจจะใส่พวกกุชชงกุชชี่อะไรประมาณนั้นไปเลยนะฮะแต่อย่างแบบทั่วไปก็ใส่ อ่ารีวงรีวายใส่แชปอะไรประมาณนี้ก็พอประมาณแล้ว เปรียบเทียบกันไปนะฮะอันนี้ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะฝากติดตามชลินพาไปดมนะฮะ ถือว่าช่วงนี้หน้าบานมาก เต็มจอสวัสดีครับผม ไปติดตามด้วยนะครับ